สวัสดีค่ะ สาวิตรีสว่างภพค่ะ กุ้งนางฟอร์ดเอกปลวกแดงค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของรุ่น Ford Ranger XL Street ค่ะ ซึ่งจะเป็นรุ่นฮิตยอดนิยมในกลุ่มของวัยรุ่นของเราค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟหน้าของเรานะคะ จะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ให้แสง ที่นุ่มนวลค่ะ ให้ความสว่างที่กว้าง ได้ไกลค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็น กระจังหน้าค่ะของกระจังหน้าของเราจะเป็น ออกสปอร์ตค่ะ สีดำเงาตัดกับสีแดงนะคะ พร้อมโลโก้ขนาดใหญ่ค่ะต่อไปค่ะจะเป็นฝากระโปรงแบบโช้คอัพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะฝากระโปรงแบบโช้คอัพของเราค่ะ โดยที่เราไม่ต้อง ไปยุ่งวุ่นวายอะไรเลยค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ของเรานะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 160 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์ค่ะอยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน และในส่วนของการ maintenance นะคะ เรา maintenance 1 ครั้งคือ 15,000 กิโลหรือว่า 12 เดือนค่ะ ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะ แล้วก็ประหยัดเวลาของลูกค้าด้วยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นล้อของเรานะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับแม็กลมดำเงานะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถค่ะ และมาพร้อมระบบความปลอดภัย ABS ค่ะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ และระบบ EBD กระจายแรงเบรกค่ะ ช่วยในส่วนของความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วงล่างของเรานะคะจะให้ความแข็งแกร่งทนทานนะคะ เพราะว่าจะเป็นแชสซีแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นด้านท้ายนะคะ จะมีสติ๊กเกอร์ค่ะที่มาพร้อมกับตัวรถนะคะ กระบะท้ายของเราค่ะลึกกว้างค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ 1.3 ตันเลยนะคะ แล้วก็กระบะลึกได้ถึง 511 มิลลิเมตรเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องโดยสารของเราค่ะ สามารถเปิด Open Cab ได้ถึง 90 องศาเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกว้างไหมคะ หน้าจอของเราค่ะจะเป็นหน้าจอ TFT นะคะ แสดงผลภาษาไทยค่ะ ส่วนพวงมาลัยค่ะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ อยู่ในความเร็วที่ต่ำพวงมาลัยจะเบาค่ะ อยู่ในความเร็วที่สูงพวงมาลัยจะหงอนค่ะ แล้วก็จะช่วยในส่วนของ ในการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ช่วยในส่วนของการความปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ในความเร็วที่ต่ำหรือที่สูงค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ เทคโนโลยีของเรานะคะ ในส่วนของในรถรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นหน้าจอซิงค์ใหม่นะคะ หน้าจอ 8 นิ้วค่ะ เพิ่มในส่วนของความสะดวกสบายให้ลูกค้าในขณะขับขี่ แล้วก็เพิ่มความบันเทิงให้กับลูกค้าด้วยในขณะขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ฟังเพลง หรือว่าแม้กระทั่งไฟภาพเคลื่อนไหว ลูกค้าสามารถดูได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากได้ชมรถคันนี้ไปแล้ว เห็นไหมล่ะคะว่ามีทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ สมรรถนะที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ ความปลอดภัยที่มีกับรถคันนี้นะคะ ชอบไหมคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบค่ะ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับหรือว่าอยากได้โปรดีๆนะคะ สามารถเข้ามาที่ศูนย์ฟอร์ดเอกปลวกแดงได้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากให้เรา นำรถไปให้ชมที่บ้านลูกค้าสามารถแจ้งเราได้เลยค่ะโดยศูนย์ของเราจะอยู่ที่ สี่แยกลุงอุ้ยนะคะ ก่อนถึงไฟแดงค่ะ จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกสามารถติดต่อได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ